สวัสดีครับผมเพชรครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการเรื่องเล่าวันนี้เอาเชียร์อีก เอาไปครับ โอเค สวัสดีครับผมเพชรครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วครับกับรายการเรื่องเล่าเอาอีกแล้ว
มีเรื่องเล่า วันนี้เป็นอะไรเนี่ยปกติ
สวัสดีครับผมเพชรครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการมีเรื่องเล่า วันนี้ผมจะขอแนะนำตัวละครสำคัญนะครับผมขอเปิดตัวละครคนนี้หน่อยครับ
สวัสดีครับผมต้นนะครับ
ครับผมแนะนำตัวเองหน่อยเร็ว
ผม เป็นเพื่อนร่วมงานกับพี่เพชรมาสักระยะหนึ่งแล้ววันนี้เขาก็จ้างผมมา ก็ไม่ได้คิดค่าตัวอะไรมากขอแค่เมาเดียวพอครับผม
เอ้ย นี่ผมไม่ได้พาคุณไปต่อ
อ่า
ก็จะมีเขาเป็นผู้ช่วยผมนะครับผมเป็น พิธีกรคู่
อ่าฮะ
เป็นตัวอะไรตัวปูชงตก
อ่าปูทรงศพ
ตามสตินะปูไม่ได้ปูปลานะปูชงตก
อ่า ปูทรงศพ
จะได้แบบว่าคลิปเราจะได้ดูไม่ตึงเครียดเกินไป
นึกถึงวอลเลย์บอลเลยขาขาวๆอ๋อ
คนละเรื่องแล้วคุณต้นผมไปถึงคณะตลก
มาครับผม จาก EP ที่แล้วที่ผมได้ดูคุณเพชร ได้ทำคลิปขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องการหมัก
ใช่ใช่ใช่ อือฮึ
ฮะมี
ครับผม
เบียร์แล้วก็ไวน์ใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้องแล้ว
แล้ววันนี้คุณเพชรจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับอะไรเอ่ยครับ
ก็ขอเกริ่นนำในเรื่องของ เหล้าตัวนี้ก่อนมันคืออะไรนะครับผม Whisky กับ Brandy ถ้าเราแยกเป็นสองส่วนด้วยกันนะ ถ้าไวน์นะครับไวน์เนี่ยมาจากองุ่น
อ่า
เมื่อนำไปกลั่นก็จะได้กลายเป็น Brandy
ครับผม
ส่วนเบียร์นะครับผมเมื่อเรานำไปทำเป็นการกลั่นแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็น Whisky ก็คือจากรากของวัตถุดิบเนี่ย
อ๋อ แล้วคุณเพชรรู้ไหมครับว่ามันมาจากไหนหรือว่ายุคช่วงไหนณตอนนั้นครับผม
จริงๆอ่ะผมไปลองหาข้อมูลมาดูนะมันไม่มีหลักฐานจารึกแน่นอนว่าได้ผลิตขึ้นมาในช่วงไหนแต่พอจะบอกเกริ่นๆให้ได้ว่าประมาณไหนอ่ะ
ยุคไหน
ก็ต้องย้อนกลับไปในช่วงศตวรรษที่2นะคุณต้น
อ่า
นะครับผมก็คือมิเชล ซาเลนัสเนี่ยซึ่งเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุชาวอิตาลีนะครับเขาได้ทำการค้นคว้าหาตำรามาแล้วก็ได้ไปเจอบันทึกเล่มหนึ่งนะครับผมที่ได้กล่าวเอาไว้ว่า ไวน์เนี่ยมีฤทธิ์แรง4ส่วนนะครับเกลือ3ส่วนแล้วนำไปกลั่นในภาชนะ
ครับผม
จะได้ของเหลวที่มีลุกไหม้ติดไฟ ก็จากคำพูดอะของลุกไหม้ติดไฟมันก็คือ
เออ
มีแอลกอฮอล์นั่นแหละเนาะเออประมาณนั้น
อ่าแอลกอฮอล์ ใช่ครับ
ใช่ก็จึงได้เรียกของเหลวนั้นว่า aqua ardens นะครับผมซึ่งมีความหมายว่าน้ำที่ลุกไหม้ติดไฟ
อ๋อ อืม
เออก็เป็นคำจำกัดความที่ดีนะเพราะว่าน้ำธรรมดามันคงไม่ติดไฟหรอก
ใช่ใช่ครับใช่
ใช่ก็ความหมายตรงตัวเลยแล้วก็ในตำราของการแพทย์ในภาษาลาตินนะครับผมบันทึกไว้ว่า aqua vitae
อาควาวิไต
ซึ่งแปลว่าน้ำเพื่อชีวิตแล้วก็ชาวกอลนะครับผมได้เรียกว่า aqua vitae ว่า usque beta
วิสเกเบต้า
อ่า ที่เป็น ที่มาของคำว่าวิสกี้นั่นเอง
อ๋อ
อ่า พื้นที่อื่นๆนะครับผมในทางยุโรปเนี่ยก็เรียก aqua vitae ว่า brandwine
แบรนด์ไวน์
อ่าตามภาษาเยอรมันส่วนในอังกฤษก็จะเรียกว่า brandy wine
อือฮึ
ก็คือ Brandy ในปัจจุบันนี้เอง
อ๋อแล้วก็ตัดคำว่าไวน์ออกเปลี่ยนเป็น
อืม
Brandy
ใช่
อ่าฮะ
อันนี้ก็จะเป็นรากศัพท์ของแต่ละคำแต่ในเนี้ยที่อธิบายไปเบื้องต้นเนี่ยเหมือนจะใช้คำรวมๆกันอยู่เนาะแต่จริงๆแล้วเขาว่าวิสกี้กับบรั่นดีอ่ะอย่างที่ผมบอกคือข้างต้นมันแตกต่างกัน
อืมใช่ใช่ ใช่มันแตกต่างกัน
อืม
แค่กรรมวิธีคล้ายๆกันเฉยๆอ่าใช่มีการกลั่นการบ่มเออที่จากที่ผมเห็นในร้านสะดวกซื้อหรือว่าเซเว่นหรือว่าห้างสรรพสินค้าต่างๆอ่ะ
ใช่ใช่ก็คือใช้การกลั่นเหมือนกัน ครับผม ครับผม อือฮึอือฮึ
มันจะมีเขียนว่าสกอตวิสกี้หรือว่าอะไรอะไรประมาณเนี้ยพี่
อ่าอ่าอ่า
และที่มาที่ไปมันเป็นยังไงคือผลิตจากประเทศนี้หรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อได้ได้ก็วิสกี้นะคุณต้น
อ่าครับ
มันก็จะมีหลายประเภทครับดูฉลากง่ายๆมันจะมีแปะแปะไว้อยู่เกือบทุกยี่ห้อแหละ
อ่า
อืมแต่ที่เราจะเห็นบ่อยแล้วคุ้นหน้าคุ้นตากันมากที่สุดก็จะเป็นตัวสกอต
สกอต
ใช่สกอตวิสกี้
อือฮึ
ด้วยความที่มันน่าจะเป็นสากลน่ะผมว่ามันคนก็เลยทำค่อนข้างเยอะนะก็ยกตัวอย่างยี่ห้อหนึ่งนะที่มันมีคนใส่หมวก
อ่าอ่า อ่า
ถือไม้เท้า
เดินข้างขวด
ไม่รู้ทางซ้ายทางขวา
อ่า
อ่ะนั่นแหละตัวนั่นแหละก็จะเห็นได้ชัด
อ่าอ่า
นะก็จะมีของสกอตนะคุณต้นแล้วก็จะมีของถ้าเห็นเขาว่าเบอร์เบิล
ครับผม อ่า
มันจะมีของเบอร์เบิลด้วยก็จะมียี่ห้อที่เราจะเห็นกันชัดๆก็ฉลากสีดำมีเลข7
อ่า อ่าแต่ผมสังเกตดูนะว่ามันเขียนคำว่า Whisky ไม่เหมือนกันนะ
นะยังไงคุณต้น
คือถ้าเป็นของสกอตอะมันจะเขียน Whisky ไม่มีตัว E นะแต่ถ้าของที่พี่บอกว่าเบอร์เบิลปะ
อ๋อ อ่าอ่า
อ่าอ่ามันจะเขียนมีตัว E ด้วย
อ่าก็ไอตรงมีตัว E ไม่ตัว E เนี่ยมันขึ้นอยู่กับของประเทศเขา
อ่า ฮะ
ครับผมก็จะมีแบบอังกฤษแล้วก็เป็นแบบของอเมริกา
อ๋อ
นั่นเองแค่นั้นเองครับผม
ครับผม
อ่าแล้วก็อาจจะพูดในเรื่องของอเมริกานะก็จะมีตัวเบอร์เบิลซึ่งของเบอร์เบิลเนี่ยจะมีความแตกต่างจากวิสกี้ปกติอยู่บางส่วน
อืม
ก็คือตัววัตถุดิบเขาครับเบอร์เบิลเนี่ยมันก็จะมี ส่วนประกอบคือข้าวโพดที่ผมเห็นมาเนี่ยก็อยู่ประมาณ60%
อ่าเอาง่ายๆคือมันเป็น signature ของเขา
ใช่ใช่คือต้องการสร้างความแตกต่าง
อ่า อ่าฮะ
ประมาณนั้น
ครับผม
ก็ จะมีความหวานนะครับมันจะมีความหวานเล็กๆแล้วก็จะมีกลิ่นป๊อปคอร์นอ่ะ แล้วก็คุณต้นมันยังไม่ได้มีแค่นี้นะ
อืม
มันยังมีของไอริสอีก
อ๋อ
ยังมีของชาว Canadian อีกนะครับผมยี่ห้อที่เราจะรู้จักของไอริสเลยก็คือเจมสัน
อ่า อ่าจอห์นเจมสันครับผม
จอเจมสันอันนี้ก็จะเห็นอยู่แล้วก็จะมีของ
นะ
Canadian Club
ครับ
ก็เป็นฝั่งของชาว Canadian อีก
อ่าฮะ
อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลเลย
ใช่
ไม่จำกัดว่าอันไหนอร่อยที่สุดอะไรยังไงเนาะก็แล้วแต่พี่ๆเลย
แล้วแต่ทุกคนที่ชอบใน flavor ของมันหรือว่าเป็น signature ของแต่ละประเทศอะครับผม
ประมาณนั้นเลย
อ่า จากที่ผมเห็นนะแบบยังไงอะ red label อะ
อ่ะฮะ
มันจะไม่มีเลขนะแล้วก็เป็น black label จะมีเขียน12อะไรอย่างเงี้ยมันมีความหมายอะไรพี่
อ๋อ โอเคได้เดี๋ยวคราวนี้ในส่วนของสลากที่มันจะติดอยู่ตรงหน้าขวด
อ่า ใช่ใช่ใช่
จริงๆเนี่ยเหล้าอ่ะถ้าเรา สังเกตนะ รายละเอียดทุกอย่างมันจะอยู่หน้าฉลากอยู่แล้ว
อือฮึ
อ่ะตอนนี้ตรงตัวเลขคืออะไรนะครับ
อ่า
ตัวเลขของ Whisky เนี่ยมันจะบ่งบอกถึงอายุการหมักของมัน คราวนี้ ในเรื่องการหมักเนี่ย มันจะมีแบ่งเป็นช่วงแบบยังก็คืออยู่ประมาณ
อ่า
2-3 ปีตัวนี้กลิ่นค่อนข้างจะแรง
อ่า อืม
ถ้าเป็น label ก็จะเป็นสี red สีแดงนะครับผมแล้วก็จะขยับไปเป็น8
อ่า
ปีนะครับผมถ้าเป็นตัว label ก็จะเป็น black อย่างเงี้ยสองตัวเนี้ยความแตกต่างก็คือความ ละมุนมากขึ้น
อืม
ถ้าในเรื่องส่วนของมิกเซอร์ก็จะทานกับแบบไหนก็ได้
อ๋อ
จะทานกับโค้กก็ได้โซดาก็ดีหรือทานกับน้ำแข็งเป็น on the rocks
อ่าแล้วแต่
ก็ได้เหมือนกัน อร่อย
คนดื่มแล้วแต่ผู้ดื่มจะดื่มยังไงแค่
ได้เหมือนกัน ใช่
ความชอบส่วนตัว
ถูกต้อง
อ่าฮะ
แต่เขาเนี้ย ผมอยากจะขยี้ตรงตัวพรีเมียมของเขาก็คือตัว
อ่าฮะ
Blue Label วัตถุดิบของเขาเนี่ยที่นำมาใช้ในช่วง การทดลองเนี่ย
เออ
ที่ว่าถังนี้นะเราจะทำ Blue Label แล้ว
อ่าอ่า ครับผม
เขาจะมีการ sensory หรือโดย sommelier เนี่ยเขาจะเข้ามา
อ่าอ่า
test ว่ารสชาติเนี่ยมันพรีเมียมในจุดที่เขาต้องการไหม
อ่า
ถ้าตัวเนี้ย
ถ้า ถ้าไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ไม่เอาเลยอย่างเงี้ยพี่
ก็อาจจะเอาไปทำเป็น black หรือไปทำเป็น
อ๋อ
red ก็ได้
อ๋อ อ๋อ
แต่เมื่อถังเนี้ยมันได้ปุ๊บเนี่ยแหละก็จะ bye bye เจอกันอีกทีก็18 ปีข้างหน้าเลย ประมาณนั้นฉะนั้นเมื่อคุณกินในปีนี้
อ่า
อีก10 ปีข้างหน้าคุณกิน Blue Label ของ Johnnie Walker
คนละถังกัน
คนละถังกันแล้วแต่รสชาติก็ยังเหมือนเดิม
อ่า อ่าฮะเออ Whisky ก็จบไปแล้วยังเหลืออีกตัวหนึ่งใช่เปล่า
ยังเหลือ
อ่า
มาจัดมา
Brandy อ่ะคือจากผมดูนะ ในฉลากของมันอ่ะ
ครับผม
มันจะไม่มีเลขบอกนะพี่
เอ้า มันไม่เห็นเลขจริงเหรอ
ใช่มันไม่มีเลขบอกแล้วก็
คุณหาดียัง
ผมหาดูแล้วผมเห็นแต่ตัวหนังสือ
อ๋อโอเคผมหยอกคุณเล่น
อ่า
โอเค ได้เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง
อ่าอ่า
คือในรูปแบบของ Brandy เนี่ยมันจะแตกต่างกันนิดนึง
อ่า
ครับแต่ถามว่าเขาระบุไหมระบุเหมือนกันคุณต้นแต่เขาไม่ได้ระบุเป็นตัวเลขซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันไม่ระบุเหมือนกัน
อ่า ครับผม
แต่ใช้ระบุเป็นตัวอักษรแทน
อ่าผมว่าแล้ว
โอเคเดี๋ยวผมจะบอกนี้ว่ามันจะมีอยู่3ช่วงด้วยกันนะครับผม
อ่า
VS นะก็คือ
อ่า
very special
อ่าฮะ
ฟังดูเหมือนจะเยอะ3ปีเหมือนเดิม
อ๋อ
ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่
ครับผม
นะแล้วก็จะมี VSOP
อ่า
หรือ Very Superior Opium
อืม
ก็ที่
ก็จะ up ขึ้นมาหน่อยเหมือน black อะไรอย่างเงี้ยพี่
ถูกต้อง
อ่า
จะอยู่ใน rate นั้นแล้วก็ตัวที่แบบ exclusive ที่สุดตัวที่แบบดีที่สุดของเขาคือ
อือฮึ
XO
อ๋อ
คำนี้คุณคุ้นไหม
ใช่
ถ้าเคยดูเรื่องเชฟหรืออาหารเนี่ยจะได้ยินว่าเฮ้ย นี่มันซอส XO
อ๋อ
รู้จักป่ะเคยได้ยินไหม
อ่าอ่าอ่าครับ
เนี่ยแหละคำเนี่ยมันใกล้ๆกันคือในความที่เป็นคำว่า XO ในซอสเนี่ยก็คืออันนี้เป็นความเล็กๆนะเสริมเข้าไป
อ่าอ่าครับผม
ซอสของจีนเนี่ยที่ใช้ว่า XO มันหมายถึงคำว่า extra old หรือมันมีการสืบทอดของรุ่นต่อรุ่นมายาวนาน
อ๋อ อืมอืมอืม
ก็จะสื่ออย่างนั้น
ครับผม
ก็เลยเรียกว่า XO
อืม
เหมือนกันกับของ Brandy เลย ก็คืออายุการหมักเนี่ย18ปี20ปี21ปีแล้วแต่เลย
บางขวดเป็น40 ปี50 ปีก็มีนะผมสังเกต
เหรอเคยเจอเหมือนกันใช่ไหมนั่นแหละก็คือความที่มันเป็นขึ้นไป
อ่า อ๋อ
จะใช้ตัวนี้
อ๋อ
ฉะนั้นหลักการกินของ Brandy ก็จะแตกต่างจากของ Whisky หน่อย
ครับผม
จะไปทานกับ มิกเซอร์ได้ไหมได้แต่ถ้าเขาว่า
อ่า
Brandy แล้วเนี่ย ผมอยากจะเสริมในเรื่องการกินแบบ pure มากกว่า
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นอายุการหมักแบบไหน
ใช่
นะก็จะแบบนี้จะดีที่สุดหรือจะกินแบบ on the rocks ก็ได้
แล้วแต่คนชอบ
เพราะรสชาติอาจจะบาดคอเกินไป
อือฮึ
ทำไมถึงต้องกินแบบนั้นเพราะหนึ่งตัว Brandy เนี่ย มันต้องกินโดยอุณหภูมิที่ค่อนข้างจะ warm
อ่าอ่าอ่า
อุณหภูมิโดยขั้นพื้นฐานเขาอยู่ที่ประมาณ30องศาขึ้นไปก็คืออุณหภูมิของร่างกายเรานี่แหละ
โอ้ อืม
นะ เมื่อที่เราเห็นน่าจะเคยเห็นที่เขาจะทานในแก้ว
อ่า
เหมือนแก้วไวน์
ใช่ใช่แต่เล็กอ่า
ขาสั้นๆ เขาเรียกว่าแก้ว snifter
อ่าอ่า
แก้ว snifter เนี่ยมันจะมีขนาดปากโค้งๆกลิ่นของมันเนี่ยจะอบอยู่ในแก้วแล้วก็สูดขึ้นมาแล้วก็พยายามสูดกลิ่นลงไป
อ่าฮะ อ่าฮะ
เนี่ยแหละเป็นการกินแบบช้าๆละเมียดละเมียด
ครับผมแต่บางคนที่กินกันผมเห็นเขาเอาแบบเอาน้ำร้อนมาวางอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หมุนแก้วก่อน
ไม่ ได้อันนี้คือการเร่งกระบวนการ
อ๋อ
เป็นการเร่งกระบวนการ กลิ่นของมัน
อืม
ก็เป็นการเร่งรัดที่ดีครับก็ทำได้เหมือนกัน
ครับ
วิธีนั้นก็ทำได้เหมือนกันครับก็ขึ้นอยู่กับ
อือฮึ
จริตของแต่ละคนว่าจะชอบแบบไหนจะชอบแบบช้าๆเรื่อยๆหรือจะกินแบบ
อ่า อ๋อ
รวบรัดเลยของรัดขั้นตอนเลยก็มีอันนี้แล้วแต่สะดวกเลยนะโอเค
เออคุณเพชรครับ
อ่ะ
จากที่ผมสังเกตนะ
อืมอืมอืม
ในขวดบางขวดนะ
อืม
บางขวดมันเขียนว่าว Brandy แล้วบางขวดมันเขียนว่าคอนยักอ่า
อ๋อ อ๋อ
ที่มาที่ไปมันเป็นยังไงอะครับ
เออเออ ได้ โอเคเดี๋ยวตรงนี้ผมจะเจาะให้ก็ ง่ายๆ
อือฮึ
Brandy โดยทั่วไปนะครับผมก็จะไม่เขียนระบุว่าคอนยักนี่คือทั่วไปแต่ถ้าเกิดมี
อ่า อ่าอ่า
Brandy ตัวไหนยี่ห้อไหนที่เขียนว่าคอนยักขึ้นมาปั๊บคุณรู้ไว้เลยมันมาจากประเทศฝรั่งเศสอีกแล้วครับท่าน
อืม เอาอีกแล้วครับท่าน
ก็คือเขาต้องการที่จะระบุให้เห็นว่า
อืม
มาจากของเขาอ่ะ
มาจากของเขาโดยเฉพาะเลย
ถูกต้อง
อ่า
คุณจะเคยได้ยินคำนี้ไหมคุณต้น Brandy ก็คือคอนยัก
อืม
แต่คอนยักไม่ใช่ Brandy
อ่า
เนี่ยดูคำพูดเขามันเหมือนคำสร้างความแตกต่าง เหมือนต้องการสร้างความแตกต่าง
ทั้งที่ เหมือนกัน
มันก็คือบรั่นดีนั่นแหละครับผมแต่ถ้าเกิดคุณเห็นคำว่าคอนยักเนี่ยคุณจะไม่เห็นคำว่า
อ่า อืม
Brandy เลย
ใช่
ประมาณนั้นเนี่ยคือสิ่งที่เขาต้องการคุณจะไม่เห็นสองคำนี้อยู่ในขวดเดียวกันเลย
ใช่ เพราะว่าเขาจดลิขสิทธิ์ไว้แล้วอ่า
ใช่เหมือน ทำให้แบบเขาว่าแชมเปญ
อ่าแชมเปญกับ sparkling wine
ใช่คุณก็จะไม่เห็นคำว่าแชมเปญในขวด
อ่า
sparkling wine
ใช่ครับผม
เขาจะมีแค่คำว่าแชมเปญก็คือจบแล้ว
อืมใช่
เมื่อเห็นคำเห็นตีตานี้ปุ๊บคุณจะรู้เลยว่ามันคือบรั่นดีเท่านั้นเอง
อืม เออเพชรเมื่อกี้ผมได้ยินที่พี่บอกว่ามันจะมีอะไรนี้มี on the rock หรือว่ากินผสมอ่ะ
อ๋อ เออ
เออการกรรมวิธีการดื่มอ่ะ
ได้
ที่ถูกต้องอ่ะมันเป็นยังไง
โอเค เดี๋ยวผมขยายตรงนี้เลยแล้วกันสิ
อ่า
นะ ก็ เวลาที่เราสั่งเครื่องดื่มนะครับผมซึ่ง
ครับ
Whisky เนี่ยมันมีความหลากหลายในการดื่มนะ
ครับผม
มันไม่จำเป็นว่าต้องเป็น mix อย่างเดียว
อืม
เขายังซอยออกมาอยู่หลายขั้นตอนด้วยกันเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับเริ่มแรกเลย
อ๋อ
ถ้าเราจะสั่งเนี่ยก็จะมีคำว่า neat
อ่า
neat ก็คืออารมณ์ pure นั่นแหละก็คือกินแบบอย่างไงอย่างนั้นเลย
อ่าอ่า จะเปลี่ยนพัก
Straight up เนี่ยมันจะเป็นอีกขั้นกว่านิดนึง
อ๋อ อือฮึ
ก็จะเหมาะกับพวกที่เป็นอายุการหมักสูงๆขึ้นไป
อ่าอ่า
แล้วก็จะมีส่วนที่สองก็คือ straight up
อ่า
straight up เนี่ยก็คืออารมณ์เหมือน pure แหละครับผมแต่จะมีความเย็นขึ้นมานิดนึงเพราะอะไร straight up เนี่ยโดยส่วนมากเนี่ยก็คือการที่ เอาไป stir ก่อนกับน้ำแข็ง
อ๋อ
พอ stir กับน้ำแข็งเสร็จปุ๊บอะค่อยเสิร์ฟ
อือฮึ
ตัวเหล้าก็จะมีความเย็นขึ้นมานิดนึง
อ่า
เขาไปทำเพื่ออะไรครับเพื่อเป็นการเจือจางแล้วก็ทำให้รสชาติเนี่ยไม่แรงเกินไป
อืมลดกลิ่นด้วยนะ
บั่นทอนนิดนึง
อ่าอ่า
ก็จะเหมาะกันกับพวกยัง
อ๋อ
เท่านั้นนะครับผมแล้วก็จะเป็นสูตรที่3คือ on the rocks
อ๋อ
อันนี้ค่อนข้างจะเห็นบ่อยมาก
ใช่
on the rocks จริงๆเนี่ยที่เราจะเห็นเนี่ยมันเราจะเห็นน้ำแข็งหลายรูปแบบแต่น้ำแข็งแบบ
อ่า
unit บ้านเราก็ได้แต่อันนั้นคือการละลายมันค่อนข้างจะไว
อ่า ใช่ใช่ครับใช่
มันก็ไม่ค่อยจะ make sense กันเท่าไหร่แต่ถามว่าได้ไม่ได้ได้ถ้าคุณกินแบบของธรรมดาธรรมดานะแต่ถ้าเป็นระดับที่ดีขึ้นไปอย่างแรกอย่างเงี้ย8 ปี10ปีขึ้นไปเนี่ยแนะนำว่าเป็นน้ำแข็งก้อนใหญ่หรือน้ำแข็งที่เป็นแบบเฉพาะของเขา
ได้ อือฮึ อ่า อ่าละลายช้า
ถ้าในเซเว่นก็มีอยู่
อ๋อใช่ใช่
ไอ้ถุงละ10กว่าบาท
ใช่ใช่
อ่ะอันนั้นก็จะเห็นอยู่
ครับผม
อันนั้นแหละเหมาะที่จะกินเพราะว่าเป็นน้ำแข็งที่ออกแบบมาให้มันละลายช้ากว่าปกติ
อือฮึ อ๋อ
นั่นแหละอันนี้กินได้เขาเรียกว่า on the rocks
อืมแล้วค่าจ้างผมวันนี้ผมขอแบบนั้นเลยนะครับ
ได้ข่าวว่าช่วงนี้เขางดขายไม่ใช่คุณต้น
เอ้ย ก็ลืมตัว
อ๋อโอเค
อ่า
แล้วนะครับผมแล้วก็จะเป็นสุดท้ายก็คือ mix
อ๋อ
ก็ถ้าเป็น Whisky เราจะเห็นได้ชัดเลยก็จะเป็นโค้ก
โอ้
โซดานะ
อือฮึ
โค้กเนี่ย ผมว่าคุณต้นคุณรู้จักคำว่า mix โค้กกับ mix โซดาเนี่ยตั้งแต่ตอนไหนคุณนึกภาพออกไหมจำได้ไหม
ถ้า ตั้งแต่เกิดมาก็เจอแล้วครับผมว่าเฮ้ยเขาก็ mix โค้ก mix โซดากันนะ
ผมจะบอกว่าจริงๆแล้วคุณต้นไม่มีใครสอนต่อให้คนที่คุณเห็นเขากินก่อนหน้านั้นก็ไม่มีใครสอนเขาเหมือนกันเพราะว่ามันส่งทอดกันมาตั้งแต่สมัย
อ่า อ่า
โค้กเริ่มผลิตเลยก็ว่าได้
เออผมก็คงจะคิดไว้อย่างนั้นแหละครับผม
ใช่เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นแค่บ้านเรานะจริงๆทั่วโลกเขาก็เห็นว่า
อ่า
ตัว Whisky กับโค้กเนี่ยมันกินแล้วมันอร่อยมันเหมือนเกิดมาคู่กันนะตั้งแต่สมัยนั้นเลย
อืม อืม
ตั้งแต่ที่โค้กเพิ่งเริ่มผลิตขึ้นมา ผมก็ว่ามันก็แปลกดีนะกลิ่นของข้าวมอลต์มันไปกันกับของสมุนไพรของตัวโค้กเนี่ยแล้วกลิ่นมันไปด้วยกันน่ะก็แปลกดีเหมือนกัน
อ่า ใช่ครับ
แล้วก็โซดาก็เหมือนกัน
อืม
หรือ sparkling water เนี่ย
อ่า
ก็คู่กันดีมาตั้งแต่แต่ไรแล้วเหมือนกัน
มันเหมือนเอามาเจือจางแล้วก็รสชาติแบบ
มันก็ work อ่ะ
แบบพวกแบบระดับ2 ปี3 ปีกินกับโซดานี่ผมว่าก็อร่อยนะอร่อยไปอีกแบบหนึงเพราะว่าเจือจางกลิ่นแล้วก็รสชาติที่รุนแรงของมันได้
ใช่ ใช่
อ่า
นั่นแหละก็ดีเหมือนกัน
ครับผม
โอเค
แล้วเพื่อนๆสนุกกันไหมล่ะครับวันนี้ ถ้าเพื่อนๆสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเรา
ใช่
และวันนี้ผมกับคุณเพชรก็จะขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ